dtac Buddy เพื่อนซี้ไอทีคุณมาแล้วค่ะ ทุกวันนี้ใครที่ใช้สมาร์ทโฟน ก็คงต้องมีแอปพลิเคชันสำหรับแชทในโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ และแอปพลิเคชันนั้นก็คงหนีไม่พ้น LINE แน่นอน เพราะการติดต่อสื่อสารในสมัยนี้ไม่ใช่แค่การโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วค่ะ ค่ะและ LINE นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ แล้วก็ญาติพี่น้องได้ โดยเราสามารถส่งเป็นทั้งข้อความภาพ ข้อความเสียง ส่งวิดีโอ หรือแม้กระทั่งส่ง sticker และ sticker เหล่านี้นะคะ ก็มีทั้งที่เราซื้อมาแล้วก็โหลดมาฟรี และด้วยความนิยมของ LINE บวกกับการพัฒนากับของแอปพลิเคชัน LINE นี้นะคะทำให้ตอนนี้เราสามารถใช้ LINE ได้ ไม่ว่าจะเป็นผ่านสมาร์ทโฟน ผ่าน device อื่น ๆ หรือว่าสามารถใช้งานผ่าน PC ก็ได้ค่ะ มีใครเคยเปลี่ยนเครื่องแล้วพบปัญหา sticker LINE ที่เราโหลดไว้หายกันบ้างไหมคะ วันนี้เรามีวิธีย้าย LINE ไป device อื่น โดยที่ sticker ไม่หายมาฝากค่ะ 1. ลงทะเบียนอีเมลใน LINE จากเครื่องเดิม โดยเข้าที่ LINE แอป ไปที่ More Setting Email Registration ใส่อีเมลและ password ลงไป 2. เปิด LINE ในเครื่องใหม่ ล็อกอินด้วยอีเมลที่ลงทะเบียนไว้และใส่ password 3. เข้าที่ sticker แล้วเลือก My Sticker 4. เลื่อนลงมาด้านล่างสุด กด Download All หรือเลือกโหลดเฉพาะบางเซตกลับเข้าเครื่องใหม่ก็ได้ค่ะ ง่ายสะดวกกับ dtac Buddy ค่ะ บ๊ายบาย